จังว่าสาวสำน้อยสงกรานต์คอยเศร้าก็ตาม
รับฟังเพลงต่อไปเลยครับผม
คณะทันตแพทย์ปี 2567 นะคะ
ลองได้ช่วยร้องตามด้วยนะครับ
อย่างอยู่ใต้ไม่ต่อใครมา
ต้องใส่ถุงนี้นะถึงจะขึ้นรถไฟฟ้าได้
มีอุมาพรปุ๊บโทรหาผัวกลับบ้านเลยนะ
เออใช่
เพราะเราทันนะกลับบ้านเลย
ก็ก่อนอื่นนะคะอันดับแรกก็ขอเรียนเชิญศาสตราจารย์คลินิกดรนายแพทย์ทันตแพทย์นะคะศิริชัยเกียรติถาวรเจริญนะคะคณบดีของเรานี่เองนะคะ ขึ้นมากล่าวเปิดงานนะคะ ทุกคนขอเสียงให้อาจารย์หน่อยค่ะ
ขอเสียงหน่อย
วันนี้เราเป็นแบบว่ากิจกรรมแบบรื่นเริง
รื่นเริงวันนี้แบบเตรียมตัวมาเต้นโดยเฉพาะเลย พลังงานเยอะมากพลังงานเยอะมาก
วิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้ฉันทุกสุขเกษมเป็นปี สวัสดีวันปีใหม่เธอ โอเค ขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ครับขอบคุณครับ
นี่ก็คือการแสดงนะคะชุดแรก
อันนั้นคือของฉัน อันนี้ของฉัน
อันนี้ของฉัน
ของหนู
เอาเป็นว่าพี่หยิบออกมาแล้วเดินออกมาหาพวกหนู
อันนี้เอามาใส่ เซตแรกไม่เท่าไหร่ช่วยเซตสอง
มันร้อยไว้แล้วอยู่แล้วนี่
อยู่นี่ครับ
มันร้อยไว้แล้ว แต่ว่าส่วนที่คนไม่ร้อยน่าจะพอดี
เมลจากการของเมลนะ
รอแต่งชุดให้นักแสดงนะคะเปลี่ยนชุด
ของอีเล็กเงาไรรัดแล้วมึงไม่ร้อยอ่ะ
ไม่มันมีนี่มันมีคลิปดำอยู่นี่
คลิปดำครับ
ฟ้าฝน เฮ็ดนาไร บ่ได้เศร้า เฮ็ดนาไร บ่ได้ เศร้า
หอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแดงมันออกมา แอบแอบเกียดใจนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเกียดโมเกียดคาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา สู่อีสาน มวนเอ้ย โอ้ โอ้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  มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักแม่ผักกระเดาผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อมาอย่าเดินพายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงละแลนแตรลุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนละอ่อนอีแล้ว มาเด้อมาซอยกันก่อน อีสานน้อง บ้าน
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนนะบ้านพี่อยู่ฝั่งขนุนนะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามรอกมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนนะไกลพ้นพี่ก็ไปฝันนะพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทั้งคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปากอุราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนอน
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ แม้จะน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที
ลองดูสิข้ามคลอง
รักกันรักกัน
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนนะบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี้นะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนนะไกลพ้นพี่ก็ไฟฝันนะพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปากอุราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
เฝ้าไปป่าเมียมา แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสีโมหุ่นมาชอบคือหักแท้น้องอายสักบ่อยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวสักบ่อยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นอายแท้น้อง โอ้ ละนา
ผู้ฮอดสีมาที่นี่
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายใส่แบบสไตล์หรือเปิดหน้าต่างมาพอคงสิเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงสิเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พอคุณลูกน้อง ลืมหัวสิลืมหัวสิ โอ้ ละนา โทษสิหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิลืมหัวสิโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิลืมหัวสิลืมหัวสิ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  โอ้ โอ้ละนา ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ
รางวัลในรอบนี้นะครับมีเงินรางวัล 2,000 บาท 11 รางวัลด้วยกัน 2,000 บาท 11 รางวัล
แล้วก็มี กล่องของขวัญ
กล่องของขวัญกล่องใหญ่มาก
ใช่เป็นทีวี55 นิ้ว
55 นิ้ว
ถ้าใครอยากได้ต้องแบบฟังดีๆนะคะก็สำหรับในช่วงเวลาแห่งความสุขช่วงแรกนะคะขอเรียนเชิญนายกสโมสรของเรานะคะอาจารย์ยุทธศักดิ์เกรียงเชิดศักดิ์นะคะขึ้นมาบนเวทีเพื่อจับรางวัลมอบโชคให้กับบุคลากรของเรานะคะ มาเลยอันนี้อาจารย์คมสันเป็นผู้เชิญกล่อง มันหนักมากเพราะว่าอันนี้เปลี่ยนกล่องไปรอบนึงเพราะว่ามันจะเต็มใช่ไหมคะอาจารย์
เอาเป็นว่าเมื่อตอนเย็นใครที่ ม้วนสลากท่องคาถาแบกความหวังทุกอย่างไว้ในกล่องนะครับ ผมได้ถ่ายโอนมาให้กล่องใหญ่ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ position อยู่ประมาณเดิมนะครับ อาจารย์ ขอให้อาจารย์จับนะครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ ก็ ที่เราเปลี่ยนกล่องเพราะว่าเราจะได้ล้วงได้ลึกๆหน่อยนะครับ คนข้างล่างจะได้เขย่าขึ้นมาได้ง่ายหน่อยอ่ะเขย่าหน่อยไหม
เปิดฝาเปิดฝา
เปิดฝา
ระหว่างนี้นะคะใครมีของดีเอาขึ้นมาลูกใครมีบทสวดในใจก็สวดได้เลยนะคะ
ละครับ
มีการโยนนะคะ
โอเค กี่รางวัลนะ
10 รางวัลแน่
10 รางวัลเลย
เป็น รางวัลเงินสด 2,000 บาทเป็นเงินสนับสนุนจากคณะของเรานั่นเองนะคะ
หนึ่ง
ผู้โชคดีท่านแรกนะครับขอเปิดก่อน
อ๋อต้องทีละรางวัลนะเพราะต้องวิ่งมา
ทีละคน ใช่ต้องวิ่งมา
เดี๋ยวไม่ทัน
หน่วยบัณฑิตศึกษานะครับเดี๋ยวชื่ออยู่ไหนนะ นางสาววนิดาพึ่งพินิจ
อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับขอเสียงหน่อยครับ
อยู่ไหมครับ มาเลยครับ
อยู่วิ่งมาเลยนะคะ
วิ่งมาเลยครับ
วิ่งออกมาเลยนะคะ
มาลงทะเบียนเลยครับเราจำหน้าคุณได้
โอเค